เมื่อปีสามสองโอ้โหคนโคตรดูถูกเซียนพระเลยผมไปขอซื้อโทรศัพท์เนี่ยตัวละห้าหมื่น
อา ครับ
ผมใส่รองเท้าแตะ
อืม
เซียนพระก็ใส่เสื้อธรรมดาเนี่ยอะไรก็ได้ที่ทำงานในใจเขาก็คงคิดว่า
เออ อือ ๆๆ
เออไอ้
ไม่มีเงินหรอก
ไม่แม่งแต่งตัวอย่างเงี้ยเสื้อผ้าปอนๆรองเท้าแตะด้วย
เออๆครับ อืมๆ
คงไม่มีตังค์ซื้อหรอกชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนเส้นด้าย ผมชอบคำพูดของพี่ชูวิทย์
ครับ
หกสิบนับปี เจ็ดสิบนับเดือนแปดสิบนับวันแต่ผมเพิ่มให้เก้าสิบนับชั่วโมง
ครับ อืม อืม
คุณอายุเก้าสิบคุณเตรียมได้เลยว่าคุณจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงไม่อย่าเป็นคนแก่ที่อะไรก็ทำไม่ได้
<chuckles>
อย่าไปทำเลยอายเขาเอ้ยลองดูไหม
เออ เออ
ไม่คลิปแรกเนี่ย คนดูเป็นล้านคน
โอ้โฮ เฮียปรับเปลี่ยนตัวเองเข้ามาสู่ใน ในโลกของออนไลน์ เอามาไลฟ์สดมั่ง มาอะไรมั่ง ถามจริง ๆ เหอะ รู้สึกแบบว่าคนที่อยู่ในยุคเดียวกันน่ะ มีใครมาทักท้วงไหม "เฮ้ย ตี๋ ทำไมเดี๋ยวนี้ไลฟ์สดขายพระวะ" อะไรเงี้ย มีไหม?
ยุคเดียวกันเนี่ยผมเคยบอกหลายท่านนะผมบอกว่าเขาบอกว่าเขาทำไม่เป็น
อืม อืม
รุ่นเก่าก็คือลงในเว็บไซต์
ครับ
กับฝากนิตยสารต่างๆลง
อือ ๆ
ซึ่งคนกว่าจะไปอ่านเจอเนี่ยบางครั้งพระองค์เนี้ยก็ได้
อืม
ให้คนอื่นเช่าไปแล้ว
อืม
ในสื่อออนไลน์เนี่ย
อืม
คนสามารถเห็นภายในเนี่ยยังคุยกันเนี่ย
อืม
คุณตั้มถ่ายรูปพระ
ครับ
โพสต์ใน Facebook ตัวเองคนเห็นอะไรภายในหนึ่งนาทีคนที่เป็นเพื่อนเพื่อนเรากับสองถ้าเราเปิดสาธารณะ
ใช่ ครับ
คนที่มีความคิดเห็นสอดคล้องที่ชอบพระเครื่องเหมือนกันก็จะเห็นเหมือนกัน
ใช่ๆเพราะเพราะการทำงานของ
มันเร็วกว่ากันเยอะเลย
Facebook คือจะแนะนำสิ่งที่เราชอบเสมอ สิ่งที่เพื่อนเราชอบเสมอเพราะฉะนั้นเวลาคนที่ชอบพระเหมือนกัน
คล้ายๆกัน
เราโพสต์รูปพระขึ้นไปเนี่ย
จะเห็น
คนเล่นพระจะเห็นแทบจะทั้งหมด
ใช่
เขาจะฉลาดมาก เขาจะแนะนำในสิ่งที่คนชอบเท่านั้น
อ่า
พูดอะไรไปเนี่ยเขารู้แล้ว
ใช่ถูกต้อง
เด้งขึ้นมาเลย เด้งขึ้นมา การปรับเปลี่ยนเข้ามาสู่ในยุคออนไลน์เป็นเรื่องดีมากกว่าเรื่อง
เป็นเรื่องดีมากกว่าเริ่มต้นเนี่ย
เรื่องน่าอาย อืม
ต้องยกความดีความชอบให้โทนบางแค
เออ
ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง
ครับ
เนี่ยวันที่หกเดือนหก
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โทนบางแคเรียกผมไปออกรายการ
อืม
ผมก็ บอกว่าเนี่ย เฮียมาเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เฮียหน่อยโคตรเซียนในตำนานเขาจะเรียกผมโคตรเซียนในตำนานบอกได้
อืม เออ ครับ
ผมก็ไป ที่วัดลาดประคองเนี่ยวัดลาดประคองธรรม
ครับ
ของของโทนเนี่ย
อืม
ก็ไปสัมภาษณ์แล้วหลังจากนั้นเนี่ย โทนบอกว่าผมพูดแล้วคนชอบฟังเรื่องเรื่องโมโมในอดีตนะ <laughs> เรื่องในอดีตเรื่องราวสนุกสนุกในอดีตทั้งเรื่องการพนันเรื่องอะไรอ่ะละเขาบอกว่า
เออ ๆ ๆ ๆ
feedback ดีมากหลังจากนั้นคนเนี่ย จากที่ผมเนี่ยใช้ชีวิตเรียบง่ายมาเนี่ย
อืม
อยู่ๆเนี่ยพอหลังจาก เทปออกอากาศไปเนี่ยคนเนี่ยก็มาเป็นเพื่อนใน Facebook เยอะขึ้นคนโทรมาถามหาเยอะขึ้น
อืม
มาจากโทนบางแคเนี่ยที่ทำให้
ครับ
เริ่มมุมมองเนี่ยเราก็บอกเฮ้ย
อืม
ไม่เลวเว้ยหลังจากนั้นแต่แต่ก็ยังไม่ได้ทำนะ
อืม ครับ
ก็ยังไปออกกับโทนอีกประมาณ ห้าหก เทป
อืม
หลังหลังจากนั้นก็เริ่มลง Facebook ลงแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำเองนะ
ครับ
ทำเองก็ลงลงแบบ ลงเล่นๆเนี่ยแต่ว่าเริ่มให้
อืม ๆ
ดีขึ้นคน
อืม
เข้าหา รู้จักเราเยอะขึ้น
อืม
เด็กรุ่นใหม่ที่รู้จักคืออายุน้อยลงจากยี่สิบกว่า
ครับ
ไม่ใช่คนรุ่นเก่าแล้วเป็นคนรุ่นใหม่ที่อายุยี่สิบกว่าที่เขามาเล่นออนไลน์แล้วเจอ
อา ครับ
เขาบอกว่าเฮียเนี่ย มัน
อืม
คุยมันเฮียแม่งสุดจริง
ครับ
อ่ะเป็นคำพูดของวัยรุ่นนะเฮียแม่งสุดจริงมัน
เออๆ อา
คุยกับเฮียแม่งมัน
อืม
สุดอ่ะเป็นคนรุ่นเก่าจะไม่พูดคำนี้เอาพูดแบบวัยรุ่นนะสุดแล้วก็มันแล้วก็โอเค
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย ก็มาออกรายการสับกันกับโทนอันเอ็มหัดเทพอีกหลายหลายเทปเป็นสี่สิบเทป
อื ม ๆๆ ครับ
นะมีอยู่ช่วงหนึ่ง ผมก็มีความคิดว่าเฮ้ย เราอายุเยอะแล้วเนี่ยเราจะเดินทางสมัยก่อนผมต้องเดินทางไปเช่านอกสถานที่
ครับ
ถ้าเราจะอยู่บ้านแล้วทำงานเนี่ย
อืม
ทำยังไง
อืม
สถานการณ์โควิดเนี่ยเข้าปีหกสอง ตลาดพระ ถูกปิดเปิดไม่ได้
อืม
แหล่งรับซื้อพระ อยู่ไหนอะทุกที่ปิดหมด
ครับ อืม
ตอนนั้นก็ไปซื้อจากโทนเพราะโทนได้ออนไลน์คนมาขายที่วัดราชประคองธรรม
อา
หกสอง ปีหนึ่งก็ยังเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดมีปัญหาอยู่เรื่อย
ครับ
หกสามก็ยังเป็นอีก
อืม
หลังจากนั้นเราก็ไปคิดว่าเฮ้ย เราน่าจะทำให้มันเติบโตขึ้น
อืม
ทำเพจแล้วก็พยายามทำเพจ ทำเพจให้ความรู้พระเครื่องทางเก่าคนโบราณ
อืม
ทางเก่าคนโบราณเนี่ยเริ่มทำเนี่ยประมาณปีหกสี่
ครับ
โดยการที่ได้ความช่วยเหลือจากเอ็มหัดเทพ
อืม
เอ็มหัดเทพเขาช่วยเหลือคือยังไงรู้ว่า
ครับ
ผมก็บอกว่า เขา เฮ้ยเฮียเฮียน่าจะทำนะ
อืม
เพราะเฮียเป็นคนที่พูดสนุก
อาใช่
และเฮียทันสมัย
ครับ
คนรุ่นเฮียไม่มีใครหรอกที่จะตอบคำถามได้ฉะฉานเท่าเฮีย
อืม
ตอบได้ทุกประเด็น
อืม
วิเคราะห์ เหมือนกับเฮียเนี่ยเพิ่งอายุเพียงแค่สามสิบ สามสิบกว่าสามารถเข้าถึงโลกออนไลน์ได้ทุกชนิดพวกผมชอบ
ครับ ใช่
คือเล็กๆเนี่ยผมอ่านหนังสือพิมพ์วันหนึ่งสามฉบับปัจจุบันเนี่ยผมก็ดูหนังสือพิมพ์เนี่ย ใน ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยทั้งสมัยก่อนเนี่ยก็ดูได้ทั้งทั้งแทบทุกฉบับ
ครับ
แล้วก็ดูทั้งข่าวเศรษฐกิจข่าวบ้านเมือง
อืมๆ อือ ๆ
ข่าวสังคมดาราข่าวอะไรก็แล้วก็ดูทั้ง วิวัฒนาการของเทคโนโลยีใหม่ๆ
อืม
พอเอ็มหัดเทพเนี่ยเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเอ็มหัดเทพซื้อมาให้ก่อน
ครับ อา
เขาบอกเดี๋ยวซื้อมาให้บอกเฮ้ยไม่เป็นไรผมมีตังค์พอเขาซื้อมาเนี่ย
เออเออ
ซื้อกล้องซื้อคอมสองตัวซื้อกล้องถ่ายรูปซื้อไฟซื้ออะไรทั้งหมดค่าลงทุนเนี่ยแสนกว่าบาท
อืม อืม
อาเอ็มเขาจ่ายไปแล้วเราก็เอาจ่ายตังค์ให้เขาไป
ครับ ครับ
แล้วก็เขาก็เป็นคนมา reset ตั้ง
อืม
ตั้งตั้งว่า ควรตั้งตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อืมอืมอืม
ตั้งกล้องเงี้ยเฮียตรงนี้หน้าตรง
อืม
ตรงนี้สับสวิตช์กล้องหนึ่งกล้องสอง
อืม
อ่าตรงนี้เฮียก็สับตรงนี้มาโพสต์พระเราก็ได้เรียนรู้จากว่าเออเฮ้ย มันก็ ถ้าพูดแบบกึ่งวัยรุ่นเอ้ยมันดีเว้ย
อ่า
อ่าสนุกดีเว้ยลองดูอ่าไม่อย่าเป็นคนแก่ที่อะไรก็ทำไม่ได้อ
อ่า ครับ <laughs>
ย่าไปทำเลยอายเขาเอ้ยลองดูเว้ย
เออ เออ
ไม่ คลิปแรกเนี่ย ที่ออกเนี่ย เทปออกอากาศ คนดูเป็นล้านคน
โอ้โห
คุณคิดดู
ผมยังไม่เคยได้ได้มาสัมผัสกับเอ่อ
คนดูเป็นล้านแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ผมเลิกลงในเว็บ
ยอดวิวแบบนั้น
เว็บไซต์เว็บหนึ่งเนี่ย
อืม
คนติดตามผมผมรวมรวมแล้วสามสี่เว็บมีคนดูผมเนี่ย เกือบสองล้านคนนะจ๊ะ
อือหื
ที่โทนก็บอกเฮียเนี่ยเป็นเสือ
อ อ่า
แต่เท่าทำให้ตัวเองเหมือนกับเป็นเสือนอนหลับ
ครับ
เป็นมังกรที่เป็นมังกรที่อาจจะต้องตื่นได้แล้วคำพูดที่ถูกเป็นมังกรที่อยู่แต่ในถ้ำไม่เคยออกมา
ต้องตื่นได้แล้ว เออ อืม
โบยบินแล้วก็ก
อืม็
เราอายุเยอะเนี่ยเราก็ขี้เกียจไปแล้วมีช่วงหนึ่งเราก็เบื่อพออายุเยอะๆเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยที่ตั้มเนี่ย
อืม ครับ
อายุจะหกสิบเนี่ยตั้มก็จะ
อืม
เอ๊ะจะไปทำอะไรวะอยู่ใช้ชีวิตเรียบง่ายพอ
อ่า ครับ
ไม่ต้องไปหวือหวา ลืมคิดไปการใช้ชีวิตเรียบง่ายเนี่ย ต้นทุนชีวิตเนี่ย
อืม
ค่าใช้จ่ายมีทุกวัน
ใช่
เราแค่วันหนึ่งเนี่ยเรามาทำงานเนี่ยเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ย ไม่ลำบากมีเงินใช้จ่าย
อืม
ตัวเองและครอบครัว
ครับ
แล้วไม่ต้องไปกินเงินเก่าจนหมดบางคนกินเงินเก่าจนหมด
อืม
ชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนเส้นด้าย ผมชอบคำพูดของพี่ชูวิทย์
ครับ
เดวิดกรุ๊ปเนี่ยเมื่อก่อนผมก็เคยไปเที่ยวตลอดอ่าโนอาเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ย
ครับ <laughs>
แล้วถึงบอกว่า คำพูดที่บอกว่าเส้นด้ายคนเราเนี่ย หกสิบใช้ชีวิตยังไง
ครับ อืม
หกสิบนับปี เจ็ดสิบนับเดือนแปดสิบนับวันแต่ผมเพิ่มให้เก้าสิบนับชั่วโมง
ครับ อืม อืม
คุณอายุเก้าสิบคุณเตรียมได้เลยว่าคุณจะอยู่ได้กี่ชั่วโมง
ใช่
ผ่านไปวันหนึ่งก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ถ้าแปดสิบเนี่ยนับวันอยู่ได้กี่วัน
อืม
พอคนที่อายุถึงหกสิบเนี่ยคุณนับไปเลยเนี่ย
อืม
กราฟชีวิตเนี่ยผมเป็นคนที่วางแผนชีวิตกราฟชีวิตผมเนี่ยผมมองว่า เจ็ดสิบเนี่ย เทียนไขเนี่ยอาจจะดับ
อืม
ซึ่งไม่คนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยพอเอาความโลภความทะเยอทะยานมาเนี่ยลืมคิดไปว่า ชีวิตคนเราเนี่ย เส้นเทียนไขของชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ยาวตลอด
อืม
มันมีหมด วันหนึ่งที่คุณถึงหกสิบคุณต้องเตรียมตัวไว้แล้วนะ ช่วงระยะระหว่างชีวิตเนี่ย อายุระหว่างหกสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ย คุณจะ อยู่และสบายเป็นภาระลูกหลาน
อืม
หรืออยู่แล้วเนี่ยตายทั้งเป็นหลายๆคนเนี่ย รุ่นเก่าๆเนี่ยตายทั้งเป็นคือมีชีวิตอยู่แต่ budget อยู่ไหนอะ
อืม
budget ที่จะใช้จ่าย
ครับ
วันนี้ถ้าคุณมีเงินเนี่ยคุณจะไปไหน
อืม
คุณมี budget เนี่ย คุณก็พร้อม คุณจะไปเป็นคนแก่ที่เดินอย่างผมเนี่ยเป็นคนแก่ที่เดินพารากอน
อืม
ก็ยังไปเดินดูสิ่งสวยงาม
ครับแล้วยังไปโนอาอยู่ไหม
โอ้ดูอ่านไม่ได้ไป ที่ที่ไปเดินพารากอนเนี่ยแต่ไม่กล้านะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
<laughs> ครับครับ
วันนั้นไปพารากอน
อืม
ไปไอคอนสยาม อายเขานะ เราไปดูเนี่ยเราไม่กล้าใส่นะเสื้อผ้าตัวสามสี่หมื่น
อืม
เราก็ไปดูว่าอยากรู้นักทำไม เสื้อผ้าแบรนด์เนี้ยชื่อดังเนี่ยทำไมตัวหนึ่งเนี่ยไม่ได้เอ่ยชื่อแบรนด์เขานะ
อืม ครับ
เราก็ไปดูแค่อยากไปสัมผัสเนี่ย
อืม
สัมผัสดู มันเพราะอะไรนะตัวนี้สามหมื่น
อืม
เราก็เราก็แบบเป็นคนโบราณแล้วก็เอากล้องมาส่องเนื้อผ้า เฮ้ยทำไมตัวนี้ทำไมเสื้อตัวนี้สามหมื่นบาท
<laughs> เออ
มันแพงยังไงอ๋อแพงเพราะมีคำว่า
ครับ อืม
แบรนด์มีแบรนด์แต่ตัวนี้ทำไมอีกอีกแบรนด์นึงทำไมตัวนี้แม่งแสนกว่า
มีแบรนด์มีแบรนด์ อ่า
ไม่ได้ใส่แต่เพราะว่าดีดีนะคลิปลุกไปดีแต่งตัวดีถ้าแต่งตัวไม่ดีแบบตอนไปซื้อโทรศัพท์มือถือเมื่อปีสามสองโอ้โหคนโคตรดูถูกเซียนพระเลย
อ่า ครับ อ่า เออ
พูดมุมมองเรื่อง เมื่อปีสามสองห้างพันทิพย์ประตูน้ำผมไปขอซื้อโทรศัพท์เนี่ยตัวละห้าหมื่น
ครับ
ผมใส่รองเท้าแตะ
อืม
เซียนพระก็ใส่เสื้อธรรมดาเนี่ยอะไรก็ได้ที่ทำงาน
เออ
เพื่อขอซื้อโทรศัพท์
อืม
ผมยืนนะเกือบ ครึ่งชั่วโมง ผมพูดเบาๆพี่ขอดูโทรศัพท์หน่อย เขาสนใจแต่คนที่ภาพลักษณ์ดีอย่างอย่างตั้มกับใส่สูท
อืม อืม
เขาหยิบให้ดูหมด ผมว่าเอ๊ะสิบนาทีแล้วมันก็ไม่สนใจสิบห้านาทีแล้วถามมาอีกทีพี่ผมขอดูโทรศัพท์ตัวนี้หน่อย
ครับ อืม
เออก็ไม่สนใจตอนหลังผมก็เริ่ม เออเริ่มมีน้ำโหนิดนึงก็พูดเสียงดังเอ้ยตกลงขายหรือเปล่าเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้
เออ เออ
ขายหรือเปล่าเท่าไหร่
ครับ
เริ่มเสียงดังแล้วเขาถึงหยิบให้ดู
อืม
เขาก็คงดูแบบบนดูถูกนะ เหมือนกับว่าในใจเขาก็คงคิดว่า
อืมอืมอืม
เออไอ้
ไม่มีเงินหรอก
ไม่แม่งแต่งตัวอย่างเงี้ยเสื้อผ้าปอนๆรองเท้าแตะด้วย
เออเออ ครับ อืมอืม
คงไม่มีตังค์ซื้อหรอก
ไม่ถอดรองเท้าแตะฟาดเลยทีนึง
ไม่ใช่ใช่ ไม่ผมผมผมแค่ว่าเก่งธรรมดาผมเป็นคนสุภาพผมแค่ว่าผมไม่ชอบสังคมสมัยก่อนเนี่ยดูถูกมากการแต่งตัว
ครับ อืม เขาเขาดูถูกเซียนพระขนาดไหนเฮียเมื่อก่อน
ไม่เขาไม่รู้เราเป็นเซียนพระ
อ่า
เขาเห็นว่าส่วนใหญ่คนที่เข้าซื้อโทรศัพท์มือถือสมัยก่อนเนี่ย
อ่า
ที่
ครับครับเข้าใจผมเข้าใจมุมนี้
พันทิพย์ประตูน้ำเนี่ย
อืมอืม
มันตัวละห้าหมื่นเนี่ย เขาก็จะมองว่าคนที่เขาเจ้าเจ้าเจ้าจะมองนะเขาจะมองคนที่แต่งตัวใส่สูทเนี่ยจะดูดีกว่า
อืมอืมอืม
เราที่ใส่เสื้อผ้าธรรมดาไม่มีอะไรก็ใส่รองเท้าแตะเข้าไป
อ่า
แล้วพอเราหยิบเงินจ่ายเข้าไปห้าหมื่นบาท เขาถึงได้ ได้ ได้ได้เชื่อว่าสิ่งที่เขาเห็น ไม่ไม่ไม่จริงเสมอไปภาพลักษณ์ที่แล้วเขาไม่รู้เราทำอาชีพอะไรเพราะเราไม่ได้บอกเราเป็นอาชีพอะไรเพียงแต่ว่า
อ่า ครับครับ
เราแค่เจ็บใจว่าการแต่งตัวไม่ดีเนี่ย
อืม
จะถูกบูลลี่ในสังคมมีมาตั้งแต่สมัยหลายสิบปีก่อนและถ้าถามว่าการบูลลี่อาชีพเซียนพระเนี่ย
ใช่
มีตั้งแต่สมัย หลายสิบปีก่อน หลายสิบปีก่อนเนี่ยนะคนเนี่ย
ใช่
สมมติว่าเราไปที่ไหนเนี่ยสมมติเพื่อนผมเองนะ
อืม
ผมพาคุณแม่ไปหาหมอ เอ่อ ที่ โรงพยาบาล เพื่อนสมัยเรียนนะ เราก็สมมติว่าคนเจอกันเนี่ยด้วยมิตรภาพที่ว่าเป็นเพื่อนสมัยที่มันอายุประมาณสักสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อืม
แล้วก็เฮ้ย ผมจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรนะเกียงศักดิ์บอกว่าเฮ้ยเกียงศักดิ์ทำไม่เจอตั้งนานสบายดีนะบอกสบายดี
อืม
เอาเราก็บอกสบายดี คำแรกที่เขาถามเนี่ยนะ เขาทำอะไรวะ อ่ะส่วนเพื่อนกันก็จะถามว่าทำอะไรบอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้ เขาบอกดอนทำอะไรอยู่ตอนนี้บอก
อืม
เดี๋ยวนี้เราเล่นพระอยู่
อืม อืม
คำคำถามแรกที่ได้ยินเนี่ยคนก็จะพูดว่า
ครับ
ขายพระเหรอ
เออ
แล้วจะพอกินหรือวะโอ้โหเนี่ยเป็นคำคำถามเนี่ยโดนดูถูกมาทั้งชีวิต
เออ อา
นี่ตอนหลังตอนนั้นนี่ก็หลายสิบปีนะ เราก็บอกว่า พอมันดูถูกมันเราบอกขายพระคือตอนนั้นอาจจะโชคดีที่พอมันจะดูถูกเราพอดีมันโชคดีว่า เราดันใส่ ข้อมือนาฬิกาติดไปเป็นโรเล็ก
อา
อ่ามันก็เลยหันไปมองอีกทีก็เลยเลิกดูถูกหันว่าโอ้เฮ้ยใส่โรเล็กด้วยนี่หว่าเราก็
เออ
เราก็เสียความรู้สึกกับเพื่อนคนนี้ว่า
ครับ
คำแรกที่พูดเนี่ยคือคำดูถูกว่ามันขายพระ
เออ
ขายพระหรือ
ครับ
คำที่สองพอมันเห็นเราใส่โรเล็กมันก็ค่อยหยุดดูถูกนิดนึง
อืม อือ ๆ
เราก็บอกว่าก็ก็พออยู่ได้พอพอมีรายได้อยู่ได้
อือ
เราก็ถามอย่างสุภาพแล้วตอนนี้
ๆครับ
ไม่เจอนานเธอทำเลยเขาก็บอกว่าเขา อยู่บริษัท เกี่ยวกับน้ำมัน
อ
ซึ่งดูแล้วมีเกียรติในสังคมมากกว่าเรา
ืม อืม
ก็ก็แค่ก็แค่ที่ว่า ผมเนี่ยในใจผมนี่นะ
ครับ
แม่จะทำยังไงวะให้เพื่อนคนนี้เนี่ยแม่ง
อืม
หุบปากในการดูถูก
หมั่นมากเลย เออ
ดูถูกเรา แล้วก็ อาสมมติ จ่ายเงิน จ่ายเงินค่าเนี่ย ค่าหาหมอ
อา
เราก็เราก็พยายามจ่ายเงินให้เสร็จเราก็ไปดูว่าให้คนหนึ่งไปดูให้มันขับอะไรมาวะมันขับโตโยต้า
ครับ เออๆ เออ
เดี๋ยวจะต้องแกล้งมันแบบว่าเบาๆเล็กๆเล็กๆแกล้งมันเบาๆเล็กๆเล็กๆในการแกล้งคนเนี่ยนะ
เออเออ ครับ แกล้งยังไง?
ก็ ผมก็ รีบไปเอารถเบนซ์ขับมามันก็ต้องไปรับ
ตอนนั้นมีเบนซ์แล้ว
พ่อแม่อ่ามีเบนซ์แล้วก็ขับมาปุ๊บ
ตอนนี้เบนซ์แล้ว อา
ขับมาจอดข้างๆมัน
ครับ
แล้วก็เปิดกระจก ไปก่อนนะเกียงศักดิ์
<laughs>
ให้แม่งรู้ว่านี่อาชีพที่มึงดูถูกเนี่ยกูขับรถแพงกว่ามึงตั้งหลายเท่า
เออ เออ
แล้วเราไม่อยากจะว่ามันว่าทำไมต้องดูถูกทุกสาขาอาชีพเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าทุกสาขาอาชีพเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่า
เออ
มีเขาเรียกว่ามีเกียรติในแต่ละสาขาอาชีพแต่ว่าอาชีพเนี่ยโดนดูถูกมาก
ครับ อืม อืมยิ่งเมื่อก่อนเนาะยิ่งเมื่อก่อน
เนี่ย โอ้โหดูถูกมากเลย
เออ
ดูถูกมากจริงๆไม่ก็ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ดูสีหน้าเขาผมแค่ว่าผมแอบสะใจเล็กๆไปก่อนนะเปิดกระจกให้มันมอง
แล้วเกรียงศักดิ์เป็นยังไงพอไปก่อนนะเกรียงศักดิ์เกรียงศักดิ์ <laughs> อืม เออเออเออ
ทะเบียนรถ ตองสอง
เออ
ของเราทะเบียนรถตองสอง
ไอดอลผมเลยเฮีย
อ่าก็เพื่อให้มันเห็นว่าเนี่ยแหละ
ผมโคตรชอบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมเกลียดคนที่ดูถูกคนมากเลยนะ
ไม่ มันจะไม่ นี่ไม่รู้จะทำยังไง
ผมเกลียดคนที่แบบมองคนหัวจะหลดเท้ามากเลยนะ
นี่ ตั้ม ผมเจอมาทั้งชีวิต
เออ
เจอมาทั้งชีวิต
ผมก็เคยเจอเออเออ
ทั้งชีวิตเพราะอะไรว่าหนึ่งอาชีพเซียนพระเนี่ยเป็นแบบนี้มาตลอดเพราะว่าเขาไม่รู้เนี่ยว่า
ครับ อืม
เขาจะไปรู้หรือว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ยังไม่มีตังค์เนี่ยงานประกวดพระก็ไปทุกงานเคยขายแบกระดินก็ขายมาแล้วตั้งโต๊ะแดงก็ขายแล้วตั้งโต๊ะแดงก็ต้องเอาพระไประบาย
ครับ อืม อืม ครับ
ขายขายด้วยหายด้วยเคยขายได้เยอะสุดก็หายด้วยแล้วตอนหลังก็เลยเข็ดเพราะว่า
อืม ครับ
ไม่ไม่สามารถสมมติเราตู้ไปตั้งโต๊ะแดงสายเคยไปตั้งโต๊ะแดงขาย
อืมอืมอืม
แม่งเอื้อมมาหยิบอันนี้หยิบไปหยิบมาแล้วว่าเฮ้ย พอเช็ค ไปเช็คมาอ้าวหลวงพ่อแดงเขาไม่ได้อีกตอนนั้นหลวงพ่อแดงสมัยก่อนนะหลายสิบปีพ่อแดงดำๆไม่เกินห้าหมื่น
อ่า
หลวงพ่อแดงหายไปไหนวะเหลือแต่ตลับเตนเลส
ครับ
ตลับมันเหลือแต่พระไม่อยู่แล้วก็เลยบอกว่างานนั้นขาดทุนเราถึงบอกว่า
อ่า
ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยไม่กล้าไปขายงานประกวดหนึ่งจะต้องมีคนเฝ้าถึงคนสองคน
อืม อ่าอ่า
ถ้าลงพระเยอะๆเนี่ยหายไปหาไม่เจอเลย
ครับ ครับอ่ะโอ้โหเป็นเรื่องสนุกสนุกนะแต่นี่ก็เป็นเรื่องที่ที่เกี่ยวข้องกับวงการออนไลน์ที่วันนี้ต้องบอกว่าเฮียตีก็เป็นอีกหนึ่งเซียนที่ปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย
ครับครับเรื่องเรา ต้องปรับ โลกออนไลน์เนี่ยปรับตลอดเพราะออนไลน์เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าวันนี้กติกาของตอนนี้เนี่ยกำลังคิดอยู่เนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ยังไม่ได้ทำช่อง TikTok นะ
อืม อืม
ช่อง YouTube ก็พยายามทำ
ครับ
ก็ทำเรื่อยๆให้มีคนติดตาม Facebook ก็พยายามอัพให้ทันว่า
อืมอืม ครับ
Facebook เนี่ย กติกา Facebook เนี่ย
ครับ
ข้อเสนอแต่ละเรื่องเนี่ย
อืมอืม
เราต้องหนึ่งห้ามลงอะไรที่เกี่ยวกับ ที่เขาข้อห้ามของเขาเนี่ยต้องแม่นยำ
อ่า พวกงาพวกอะไรที่เป็นอ่าอนุรักษ์สัตว์อะไรพวกเนี้ยต้องระวังใช่ใช่
อ่ะอันเนี้ย งาศาสนาความเชื่อ แล้วถ้า TikTok เนี่ยผมไปดูกฎ TikTok กฎ TikTok เนี่ย
ครับ
ถ้า TikTok เนี่ย ใส่โลโก้
อ่า
ไม่ได้
ห้ามไปติดโลโก้ของแพลตฟอร์มอื่น
แพลตฟอร์มก็ไม่ได้สองต้องลบ
ใช่ลบเลยลบเลย
สถานที่ราชการก็ไม่ได้
อ่าแล้ว
ความรุนแรงก็ไม่ได้ภาพโป๊ก็ไม่ได้
ลงคลิป ลงคลิปแล้วห้ามลบด้วยนะ TikTok ห้ามลบ
ห้ามลบด้วย
ถ้าลบเมื่อไหร่จะปิดการมองเห็นเราทันทีอ่า
ปิดกันทันทีแล้วก็ มีเด็ก อายุน้อยกว่า
อืมอืมอืม
ในในก็ไม่ได้กติกาเยอะมากซึ่งกำลังเรียนรู้ว่าตรงไหนเนี่ยจะทำยังไงแล้วผมยังยังหัวเราะในช่อง
ครับ ครับ
TikTok
เออ
บอกราคาไม่ได้ต้องเป็นพาราเซตามอลอะไรเงี้ยวันๆเนี่ยชอบไปดูช่องช่อง TikTok ก็พารานี้โอ้ยพารานี่มึงมึงจะแดกกี่เม็ดไอ้แต่จริงๆมันจะบอกราคาแต่มันจะพูดทุกวัน
<laughs> เออเออ <laughs> ครับ ครับครับอืม
พารานี้โอ้ยยังไม่ถึงพารานี้
อืมอื
เอาปาดสิมึงจะไปขับรถแข่งแล้วต้องปาดไปปาดมาแล้วเราก็
อ่าแต่ก็มองว่า
อ่ะนั่นเป็นเป็นช่องที่ว่าข้อกำหนดของ
ครับ
TikTok
ครับ
เขาต้องเราเราฟังมาเราก็นึกขำในใจไอ้เหี้ยมันจะซื้อพระกันยังไงวะพารานี้พารานี้ไม่ได้
เออ เออ อืมอืมอืม
แหมอยากจะพิมพ์ไปจะเอากี่เม็ดเนี่ยเดี๋ยวส่งไปให้สักร้อยเม็ดอ่ะพุทธพารา
<laughs> เออ
จะซื้อซื้อกันเนี่ยก็ปาดเร็วปาดพี่ปาดเพราะว่ามันลงอย่างอื่นมันกลัวโดนบล็อก
เออ อืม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 
พูดคำพูดของแต่ละแต่ละแพลตฟอร์ม
ครับครับ
คือวันนี้เนี่ยอาจจะมี TikTok ของจีนเนี่ยเขาก็มี Google ของเขานะแต่ว่ายังไม่ยังไม่มาทาง
ครับ ครับ
ออนไลน์ในเอเชีย
อืมอืมอืม
คือเรื่องเรื่องของเรื่องเนี่ย ผมเป็นคนเนี่ยมีเพื่อนอยู่หลายๆวงการ
ครับ
ผมพูดมาล่วงหน้าก่อนที่โทนจะทำทำเนี่ยผมบอกว่าเพื่อนผมบอกว่าภายภาคหน้าเนี่ย สัญญาณเนี่ยใยแก้วเนี่ยไม่มีละ
อืม
ยิงดาวเทียม
อืม
ส่งมาความชัดจะดีขึ้น
ครับ
และระบบต่างๆอนาคตเนี่ยเราคุยกันเหมือนกันว่า อยู่ติดติดกันเลยชัดกว่านี้แต่ผมไม่รู้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยกับตรงนี้จะใช้ได้ถึงประเทศไทยหรือเปล่า
อา อา ครับครับ
เพราะแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยมัน
ก็รอดูก็รอดูแต่สุดท้ายสรุปก็คือเฮียตี๋ก็รู้สึกว่าออนไลน์เป็นเป็นเป็นทางทางรอดไม่ใช่ทางเลือก
ต้องรอดูเท่านั้นเอง ออนไลน์เนี่ย ทางเลือกเนี่ยทุกคนชอบบอกว่าออนไลน์เนี่ยส่วนตัวผมนะทองละ
อา อืม
ทางเลือกของออนไลน์เป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยอยู่รอดได้
อืม ครับ
แต่ทางเลือกที่สองทุกคนต้องขยัน
อืม
ออนไลน์เนี่ยสำคัญมากว่าวันนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยโลกออนไลน์เนี่ย
อืม
อันดับหนึ่ง ทุกคนเนี่ยโทรศัพท์ ติดโทรศัพท์
อืม
เมื่อก่อนไม่ใช่ ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม เสื้อผ้าบ้านไม่ใช่แล้วถ้าลองขาดโทรศัพท์ไปเนี่ย
เออเหงานะ
เหมือนกับขาดชีวิตขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
เหงา เหงาเหงา
แล้วทุกวันนี้ถ้าคนมีโทรศัพท์
อืม
ถ้าคุณไม่ได้เปิดดูในออนไลน์เนี่ย
อืม
ก็เป็นไปไม่ได้นะ
ใช่คุณก็ไม่ทันโลกอะ
อ่ะไม่ทันโลกถูกว่า
อืม
คุณดูหนังแพลตฟอร์ม ก็อยู่ในโทรศัพท์แล้วแต่คุณจะซื้ออะไร
ครับ
ของแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มที่ดูหนังคุณก็ต้องดูในโลกออนไลน์
อืม อืม
ออนไลน์ก็อยู่ในโทรศัพท์
ครับ
ถ้าวันนี้เนี่ยเซียนพระรุ่นเก่าๆเนี่ย หลายๆท่านเนี่ยใช้ชีวิตแบบ ผ่านไปวันๆ
อืม
ซึ่งผมก็พูดหลายคนนะเขาบอกว่าตี เฮียทำไม่เป็นว่ะบางคนที่บางคนสนิทหน่อยบอกให้กูทำไม่เป็นบอกเฮียเฮียทำไมไม่ให้ลูกหลานทำ
อืม อืม อืม
ชื่อเฮียมันจะได้ไม่
ใช่ไม่หายไป
หายไป วันนี้เนี่ยเฮียเนี่ยบางคนเจ็ดสิบบอกให้กูเจ็ดสิบแล้วกูเบื่อ เฮียเบื่อ
จ้างทีมมาทำก็ได้
ค่าใช้ ใช้จ่ายชีวิตใน
เออ
ในการใช้ชีวิตเนี่ยเฮียยังมีอยู่นะ
อืม
ชีวิตประจำวันเฮียยังมีอยู่
ครับ
ถ้าวันนี้เนี่ย เซียนพระเนี่ยมันก็เหมือนกับ บางบางครั้งผมเปรียบอาชีพผมเนี่ย คล้ายๆเรือจ้าง
ครับ
ว่าบางครั้งเนี่ยถ้ามันจ้างมันถึงฝั่งคนก็บอกถึงฝั่งพอแล้ว มันไม่ใช่อย่างนั้นถึงฝั่งแล้วทำยังไงเนี่ย ที่เราจะเป็น เจ้าของท่า เราก็ต้องอยู่บนโลกออนไลน์ ถ้าอยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยก็จะมีตัวตนจนกว่าคุณจะหยุด
ครับ
ถ้าไม่หยุดเนี่ย คุณจะใช้ใช้ชีวิตยังไงถ้าคุณยังทำโลกออนไลน์คุณก็จะ มีหนึ่งมีเพื่อน ในออนไลน์ตลอดกาล
ครับ
สองสามารถหารายได้ จากโลกออนไลน์
ครับ
สามหาวัตถุดิบ
อืม
ก็สมมติพระเครื่องถ้าเปรียบพระเครื่องคือ เอ่อที่ พระ ที่หายากๆเนี่ยมันอยู่ในโลกออนไลน์คืออยู่จังหวัดนี้จังหวัดนู้นจังหวัดนั้น
ครับ
ถ้าเขาอ่านเจอ แล้วเรามีการนำเสนอบอกว่าอย่างนี้นะพระบ้านอาจจะว่าพระ หลวงพ่อไปกรุงเทพไปอยู่เชียงใหม่
ครับ
เกิดเราบอกองค์นี้เนี่ยเกิดผมอยากจะเช่าสักห้าห้าแสนถึงหนึ่งล้านสภาพนี้ไม่ค่อยสวย คนจากเชียงใหม่เนี่ย ถ้าเขาไม่ดูออนไลน์เราก็ไม่เจอเขาเขาก็ไม่เจอเราเขาก็สามารถนำมาให้เราได้
ครับ ครับ อืม
นี่คือที่มาที่บอกว่า ออนไลน์ในโลกปัจจุบัน คือทางรอด
ครับ
ไม่ใช่ทางเลือก
ครับ
อย่าไปคิดว่าคือทางเลือกเลือกทำเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
ยิ่งทำช้า ยิ่งเสียเปรียบ
อืม
การค้า ชิงลงมือก่อน
ครับ
ได้เปรียบเหมือนกับว่าทุกวันนี้ผมตื่นสายการอ่าน ไลน์ Official ผมก็บอกว่าเอาเท่าที่ไหวเพราะบางคนเนี่ยสมมติผมนอนเช้า บางคนเนี่ยตื่นมาเนี่ยเริ่มดูแล้วคนส่งรูปมาทาง ไลน์ Official
ครับ
หรือส่งมาใน ข้อความเพจ
อืม
เพื่อจะดูว่ามีพระองค์ไหนน่าสนใจแล้วราคา
อืม
อยู่ ที่เราเป็นผู้กำหนด
ครับ
เขากำหนดมาแสนหนึ่งแต่พอถึงหน้างานเราจะกำหนดซื้อสักเจ็ดหมื่นก็ได้
อืม
แปดหมื่นก็ได้เพื่อให้เรามีช่องผลกำไรไปต่อได้
ไปต่อได้ ครับผม โอเค นับว่าเป็น เป็นอีกหนึ่งความคิดที่เชื่อว่าพอมันปรับใช้เอาสิ่งที่เป็นอยู่ เอา อ่า สิ่งที่เคยทำมา มาปรับกับชีวิตที่มันเป็นปัจจุบัน มาปรับกับเทคโนโลยีที่มัน พัฒนาขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวันทุกวัน
เทคโนโลยีไปขึ้นทุกวัน
อ่า ถ้าเราปรับได้ปรับตัวได้เราก็จะอยู่ในวงการนี้ได้
เราก็จะอยู่ได้
อ่า โอเค อี พี ต่อไป อี พี นี้จบเรื่องออนไลน์
ได้ครับ
ยังมีเวลาให้ผมอยู่ไหม
ได้ได้ได้ยังพอได้
อี พี ต่อไป หลายๆคนอยากฟังเฮียตี๋เล่าเรื่องประสบการณ์ในอดีตของวงการพระ วงการที่เฮ้ยถ้าสมมุติอยากซื้อ อ่า ให้มันแบบ ถูกได้กำไรต้องซื้อยังไง อยากได้พระองค์นั้นต้องทำยังไง ทริคต่างๆในวงการพระ เพื่อให้เราสามารถไปต่อได้ เพื่อให้เราสามารถ เอ่อ อยู่ในวงการนี้ได้แบบว่า เอ้ย ไม่โดนเอารัดเอาเปรียบหรืออะไรเงี้ยอยากให้แนะนำให้หน่อย
ทริคมันมีหลาย มันก็มีหลายทริคแต่ละช่วงระยะ
อ่า
ช่วงระยะเวลาทริคเมื่อสักสามสิบปีก่อน
ครับ อ่า
เดี๋ยวเล่าเรื่องทริคเมื่อสามสิบปีก่อนแต่ทริคเรื่องปัจจุบันโอเคได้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 
โอเคได้แต่เล่าอีพีหน้าเล่า อีพีหน้าเล่า อี พีหน้า <laughs> จะให้คนรู้ อี พี เดียวให้ได้
อ่าได้ได้
<laughs> โอเคคุณผู้ชมโอ้โหยิ่งคุยยิ่งมันยิ่งคุยยิ่งสนุก อี พี หน้ามาชมกันว่าทริคของเซียนพระเมื่อก่อนหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันและจะทำยังไงให้อยู่ในวงการนี้แบบไม่โดนเอาเปรียบจะทำยังไงให้อยู่ในวงการนี้แบบยั่งยืนได้เดี๋ยวมาฟังเฮียตี๋กันต่อกับเดอะเซียน อี พี หน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช้เทคนิคโบราณนะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีสื่อ
ครับ
ไม่มีรูปเปรียบเทียบใช้ทริคที่ให้คุณตั้มเนี่ยดูรูปแล้วเกิดความอยากได้
อืม
แล้วเขาไม่ลดเลยเหรอ ผมก็ต้องใช้ ชั้นเชิงเซียนพระ
อ่า อ่า
คุณตั้ม องค์นี้เนี่ยถ้าหลุดมือเนี่ยสมัยก่อนยังมีอีกทริคหนึ่งถ้าเป็นเบญจนะผมก็วางแผนโดยให้ไปสองคน
อืม
คนหนึ่งดูแท้คนหนึ่งดูเก๊
อืม
ถ้าเป็นผมนะ
อืม
ถ้าพระราคาพระ พระราคากลางอยู่ที่แสนหนึ่งผมจะบอกยังไงรู้ว่า